สวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับเฮียยุทธนะครับวันนี้ปล่อยรถอีกคันหนึ่งแล้วครับหลังปีใหม่นี้ครับปล่อยรถกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ลูกค้า เรามาหากันได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนิกุลครับ
คุณนิกุลนะครับ อยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ ช้างสามเสียนครับ
โอ้อยู่ทางสามเสนแถวนี้นี่เองนะครับ ก็แถวเทพารักษ์ประมาณนี้นะครับทำงานอะไรอะครับ
ทำงาน พนักงานโรงงานครับ
เป็นพนักงานโรงงานนะครับ ซื้อคนเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อวีโก้ตัว เกือบท็อปกับของเรานะครับ แล้วก็ ลูกค้า ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับ
ผ่อนเดือน6,600ครับ
6,600โอ้โหแล้วครับ ลูกค้าใช้ ฟรีดาวน์กับเฮียยุทธนะครับ6,600ด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใครสนใจก็เชิญนะครับ ลูกค้าจะแนะนำเพื่อนๆแล้วก็มาหาเฮียยุทธได้ยังไงบ้างครับเพราะว่า
ก็ TikTok ครับ TikTok เฮียยุทธ ไอ้ดีเวอร์ครับ
ครับแล้วเป็นไงครับตอนรู้สึกยังไงครับ ตอนที่ได้รถคันนี้แล้วเฮียยุทธจัดฟรีดาวน์ให้โอเคไหมครับ
ก็ดีโอเคครับดีใจครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ครับออกง่ายด้วยครับ
ครับ ครับผมโอเคครับเฮียยุทธก็ไม่มีอะไรให้นะครับ ปีใหม่ก็เฮียยุทธให้กล้องติดรถอีกอันหนึ่งแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับลูกค้านะครับแล้วก็ น่าจะมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้ามีปัญหาเดินทางไกลแบตเตอรี่หมดน้ำมันหมดอะไรเงี้ยฮะเขาก็ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ทั้ง1ปีนะครับโอเคครับขอให้ลูกค้าโชคดีเฮงๆรวยๆและแนะนำลูกค้าให้เฮียยุทธด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนลูกค้าด้วยนะครับครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณครับ